วิตเราจะเป็นแบบที่เราคิดบุคคลสำคัญระดับโลกหลาย ๆ คนเลยที่เปิ้นเป็นปรมาจารย์ด้านกฎแห่งแรงดึงดูดกฎจักรวาลเปิ้นบอกไว้ว่าอะไรที่คุณเห็นมันในหัวคุณจะมีมันในมือ อีปี้จะบอกว่าบ่ต้องกังวลใจไปขนาดนั้นเจ้าบ่ใช่ว่ากึดแป๊บเดียวแล้วมันเกิดขึ้นเลย มันมีหมายเหตุมันมีวงเล็บของมันอยู่ที่ว่า เมื่อไหร่ที่เราคิด แล้วเรามีอารมณ์และความรู้สึกร่วมมันถึงจะเกิดเป็นกฎแห่งแรงดึงดูดกฎจักรวาลหรือกฎ 17 วินาทีของอับราฮัมฮิกเปิ้ลจะเริ่มทำงาน แต่เมื่อใดที่คิด แล้วไม่มีอารมณ์และความรู้สึกร่วมมันต้องกลัวเจ้า มันบ่ดึงดูดเจ้า มันบ่เกิดผลเจ้า เพราะฉะนั้นเรารู้แบบนี้แล้วเราจะคิดเรื่องเงินเรื่องทองคิดถึงความมั่งคั่งคิดถึงชีวิตมันที่มันโคตรดีของเฮาเนี่ยเฮาจะคิดอย่างใดให้มันมีอารมณ์และความรู้สึกร่วม เพื่อสร้างคลื่นอะ law of vibration ให้ดึงดูดอะให้มันเป็นแบบนั้นอะแบบที่เฮาต้องการอีปี้จะบอกเคล็ดลับคือต้องคิดพร้อมกับมีอารมณ์และความรู้สึกร่วมด้วย หรือมี feeling เต็มจะ feeling จะเต็ม สมมตินะอีปี้จะอู้คำว่า รู้สึกว่าชีวิตฉันกำลังจะดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ย acting หมายความว่าสวมการเป็นด้วยว่า ถ้ามันมีชีวิตที่ดีขึ้นฉันต้องทำหน้าอย่างไร อารมณ์และความรู้สึกของเราต้องเป็นอย่างไรนะขณะนั้น เพราะจักรวาลแห่งนี้หรือกฎแห่งจักรวาลกฎแรงดึงดูดสื่อสารกับเราผ่านอารมณ์และความรู้สึก เมื่อใดที่เราคิดเราอู้แล้วเราแสดง feeling ออกไปก็จะไปดึงดูด เช่น ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ถ้าอู้เฉยๆว่าฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินมันก็จะมาดึงดูดเจ้า แต่เมื่อใดที่เราคิดว่าฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ขณะที่พูดเรามองเห็นท่อทางการเงินกำลังไหลพรั่งพรูพรูเข้ามาเฮาและในตัวของเรามีเป็นแม่เหล็กก็เห็นแม่เหล็กก็เจ้า ดึงดูดเงินอะตัวโค้งๆอะสัญลักษณ์เกือกม้าแม่เหล็กดึงดูดเงิน ตัวเราเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ดึงดูดเงิน แบบเนี้ยคิดแล้วเกิดอารมณ์ความรู้สึกร่วมแล้วเห็นภาพร่วมอีกอุ้ยฉันรู้เลยว่าฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่มาก ฉันรู้เลยว่าเงินทองจากทุกสกุลจาก ทั่วโลกจะหลั่งไหลถาโถมเข้ามาหาฉันเมื่ออู้ feeling นำเห็นภาพตามและ acting ตามสวมกันเป็นภาษากายได้ feeling ตามแบบนั้น กฎแห่งแรงดึงดูดกฎจักรวาลถ้าทำต่อเนื่องเกิน 17 วินาที กฎแห่งแรงดึงดูดกฎจักรวาลกำลังทำงานแล้วนะคะก็จะไปเกิดคลื่นสั่นสะเทือนหรือ law of vibration เข้าไปดึงดูดให้ตัวเธอเองนั่นแหละ เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน เก็ตไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดเฉยๆ คิดเฉยๆ คิดเปล่าๆ ไม่ดึงดูดค่ะ คิดแล้วจะต้องมี feeling มีอารมณ์ร่วมและเห็นภาพตามที่เราคิดตัวว่าเรา